งั้นก็ถามสั้นๆเลยได้ป่ะ <laughs> นั่นสินะ งั้นขอถามแล้วนะ เจ้านะ ทรยศพวกเราใช่ไหม ถ้าใช่แล้วจะทำไมเล่า ก็ตุ๋ยเจ้าไง เอ๋ ท่านสวรรค์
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 ท่านสวรรค์ ท่านสวรรค์
ท่านสวรรค์
ถึงเจ้าคนทรยศ เจ้าจะต้องโดน
ทันสวรรค์จากพวกเรา
ท่านสวรรค์ ท่านสวรรค์
ท่านสวรรค์เว้ยสัตว์ ท่านสวรรค์เว้ย
ท่านสวรรค์จ้ะอ๋อเขาจะต้องโดนทันสวรรค์จากพวกเราเจ็ดจตุรเทพ
เจ็ดอตุลเทพแปดอาชามาม่ามาพยศมะเขือเทศอร่อยดี
แปดอาชาเก้ายามะยาบ้าและยาอี
เจ็ดเทพเจ้าแห่งการลงทันโชคลาภของพวกเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งลืมบท
เทพเจ้าแห่งการลงทันโชคลาภของพวกเจ้า อะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่มันตัวอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้อ
ศากยมุนี
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พวกเรากำลังรออยู่แล้วจะต้องโดนทันสวรรค์จากพวกเราไอ้คนทรยศเอ้ย อะไรกัน ไม่ทันได้กินก็เคี้ยวแตกจนได้ให้ตายสิไม่น่าเลยน่าเสียดายจังเลยนะ ว่าแต่เจ้าเป็นใครกัน เฮ้ยไอเด็กเมื่อวาน เต็มเต็มมือโอ้เฮ้ยนี่แกทำบ้าอะไรของแกกันอย่างนี้ต้องโดน คาถากระสุนวิญญาณปิดชีพสู่พระนิพพาน
ชื่อท่ามันแปลกๆว่ะ
อะไรวะเนี่ยเอ๊ะช้าก่อนช้าก่อนนี่ถ้าว่าเจ้าเข้ามาขัดขวางเลยก็ เปล่าหรอกแต่ว่านะเจ้านี่นะเป็นเหยื่อของข้าเพราะฉะนั้น อย่ามาขวางกันสิวะเดี๋ยวกูจับตุ๋ยแม่งกันหมดเลยเฮ้ยเหี้ยน่ากลัว ฮะ ข้านะไม่มีทางปกป้องคนอย่างเจ้าหรอกนะแต่จะว่าไปแล้ว <laughs> อะไรงั้นเหรอ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็เข้ามาเลยเดี๋ยวกูจะจับตุ๋ยแม่งไงหมดทั้ง7คนเนี่ยละ พลัง หำ โอ้โห ความใหญ่ยาวนั้นมันอะไรโอ้โหปืนใหญ่ไอโออาร์มสตองไซโคเจสามสตองสินะเล่นของยาวเหมือนกันนะเนี่ย ศากยมุนี
หาชมทาง Netflix ได้แล้ววันนี้แบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ใช่พากย์นรกแบบกูด้วยนะสนับสนุนการตัดต่อโดย CapCut